เอาละครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่มีคนขอผมมานานมากตั้งแต่ปืนเข้ามาแรกๆเลยนะครับแล้วทำไมผมถึงไม่ทำนะหรอคือมันเล่นยากครับผมแต่งยากเหลือเกินซึ่งปืนกระบอกนี้ก็คือปืน Hades นั่นเองนะครับแต่ขออธิบายก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยครึ่งแรกนะครับผมจะมารีวิว skin แล้วก็ lucky draw นะครับซึ่งมันออกมาประมาณ สองถึงสาม วันแล้วปะแล้วผมก็ได้ทำการสุ่มมาตั้งแต่วันนั้นเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปเปิดต้องขอโทษด้วยนะครับวันนี้จะมาเจาะลึกเรื่อง skin นะครับผมแล้วก็จะเป็นเรื่องของของแต่งนะวันนี้บอกไว้เลยว่ามันค่อนข้างโกงนะครับแต่เหลื่อมๆหน่อยกับคำว่าเล่นยากปรับตัวนะครับผมสำหรับปืน Hades เนี่ยมันเป็นปืนสาย แอล เอ็ม จี นะครับผมมันมีความคล้ายกับ Chopper ค่อนข้างที่จะมากๆเลยนะครับแต่ว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยค่อนข้างยากนะครับเดี๋ยวผมจะไปอธิบายแล้วกันว่ามันเล่นได้ยังไงแล้วทำไมผมถึงสอนแต่งปืนนี่ช้าจังนะครับคลิปในวันนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับก่อนอื่นทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามผมมาตลอดนะครับรักนะจ๊ะก่อนอื่นเลยนะครับผมก็เป็นเรื่องของ skin ปืน Hades นะครับผมเจ้า skin นี้เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบของแบบโอ้โหแวมไพร์หรือว่าวิญญาณอีกแล้วนะครับค่อนข้างที่จะออกมาเยอะเหมือนกันในช่วงนี้รูปแบบปืนแบบนี้นะครับแต่ว่ามันเท่ตรงที่ว่าปืนนี้เนี่ยผมเห็นแล้วผมสุ่มเลยอ่ะไม่ได้มาอัดคลิปเลยอะครับทุกคน คือมันมีรูปแบบการอัปเกรดเวลาที่เรายิ่งยิงเยอะไปเนี่ยแสงมันก็จะยิ่งออกมาเยอะนะครับโดยปืนนี้เนี่ยมันมีความคล้ายกับปืน คิว คิว ไนน์ นะครับหมายถึงแบบรูปลักษณ์นะแต่ถ้ามาเทียบกันจริงๆเนี่ยคือปืน Hades มันใหญ่กว่าแน่นอนนะครับซึ่งปืนนี้มันเป็นปืน แอล เอ็ม จี ครับผมสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เข้าใจนะครับปืน แอล เอ็ม จี ก็คือปืนที่เน้นในการยิงในระยะไกลนะครับผมเข้าใจไหมผมว่ามันน่าจะเหมาะกับการเล่น บี อาร์ ซะส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นปืนนี้เนาะผมก็ได้ทำการทดสอบแล้วก็ลองเล่นกันมาดูแล้วนะครับจริงๆแล้วทุกคนก็อาจจะได้เห็นพี่ลิงหรือว่าช่องอื่นๆนะครับผมที่รีวิว skin เนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วแหละวันนี้ก็มารีวิว skin ด้วยสักนิดนึงนะครับแล้วก็จะไปอธิบายเรื่องของแต่งนะครับผมโอเคผมด้วยของแต่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้กับทุกคนอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับในตอนนี้ขอให้ทุกคนมาดูแค่ skin ปืนก่อนนะครับเดี๋ยวพักครึ่งหลังเนี่ยมีการอธิบายแบบลึกแน่นอนนะครับสำหรับปืน Hades เนาะโอเคเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนดู skin ก่อนแล้วกันนะครับของแต่งที่ผมแต่งมานี้มันจะเห็น skin ชัดกว่ากระบอกอื่นๆเยอะนะครับผมดูดิ คือมันค่อนข้างที่จะสวยนะครับแต่ว่าตอนไม่มีแสงเนี่ยมันจะดูแบบไม่ค่อยแลเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะครับขั้นแรกเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกัน ปั๊ม นี่ผมเอฟเฟกต์มันจะแตกเหมือนเวทมนต์อะไรประมาณนี้นะครับเห็นปะโอเคตอนนี้ผม kill มาสอง kill แล้วมันเริ่มจะมีไฟออกมาจากกระสุนปืนนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นปะที่ผมเปลี่ยนออกมาเนี่ยมันเริ่มมีแสงนะครับอันนี้คือสอง kill เนาะเดี๋ยวจะลองยิงแบบสี่ kill ก่อนนะครับผมอยากให้ทุกคนเห็นตอนมันแบบ นี่ครับทุกคนดูนะ ดูจากกระสุนปืนนะครับเนี่ยมันเปลี่ยนสีแค่ประมาณนี้นะครับ <laughs> magazine ของมันก็จะมีแสงออกมาเนาะต่อไปก็หก kill นะครับผม ปั๊บ เฮ้ยไม่ตายไหม เอ้า โถ่เอ้ย โอเคตอนนี้ก็หก kill นะครับผมแสงมันก็ยิ่งเยอะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราแปด kill ดูแล้วกันนะครับ ผมยังไม่แน่ใจเลยว่ามัน skin มันมีกี่ skill นะครับไม่ใช่ skill กี่อัปเกรด โอเคก็ประมาณนี้นะครับน่าจะถึงแค่แปด kill มั้งคืออ่าจากด้ามปืนหรือว่าปืนของเราเนี่ยเริ่มมีแสงออกมาเยอะกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ โอเคเดี๋ยวลองสิบ kill ดูแล้วกันดูกันว่ามันจะมีแสงอีกหรือเปล่านะครับ โอเค ประมาณนี้ผมทุกคนน่าจะมี skin แสงออกมาแค่ระดับตอนที่เรายิงแค่แปดตัวนะครับก็มีแสงแค่ประมาณนี้เนาะก็ถือว่าสวยมากๆแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะลองดูเอฟเฟกต์อีกทีหนึ่งแล้วกัน เอฟเฟกต์เหรอเอฟเฟกต์ ว้าวคือมันจะแตกออกมาแบบนี้เลยทุกคนดูนะ แล้วมันจะมีรูปแบบโซ่ออกมาด้วยมันเหมือนเป็นโซ่โซ่ควันอะโซ่เวทมนต์อะไรอะอะไรก็เวทมนต์ โอ้โหประมาณนี้เลยครับผมสีชื่อก็สวยเหมือนกันนะครับเวลาที่เรายิงตายไปแล้วเนี่ย แต่วันนี้ทุกคนได้ดูแบบ สาระแล้วก็การเล่นหนำใจแน่นอนนะผมโอเคประมาณนี้ครับปัง ปัง ปัง ว้าวน่าจะได้อีกสักสองตัวเลยครับ ปัง ตัวหนึ่ง ขออีกตัวเดียวมีเกาะปะวะไม่มี ปัง โอเคครับผมมาดูกันว่าหกนัดจะตายหรือเปล่าอ่ะผมนี่แหละตาย <laughs> โอเคเรื่องของเอฟเฟกต์ปืนหรือว่า skin ปืนก็ประมาณนี้นะครับถือว่าสวยมากๆนะทุกคนแล้วเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกเรื่องของปืนนี้แล้วกันนะครับของแต่งทุกคนฟังดีๆนะครับมันค่อนข้างที่จะอธิบายยากนะโอเคป่ะไปดูกันเลยดีกว่าครับ เออลืมบอกไปคือตอนนี้ผมเคยพูดกับทุกคนไว้นะครับว่าผมอาจจะไม่สุ่ม lucky draw ตัวนี้แต่ว่าสุดท้ายก็โหโดนมาเช่นเดิมนะครับแต่ว่าไม่ได้อัดคลิปอีกแล้วคือผมแบบทนไม่ได้กับกระแสนะครับไปเล่น บี อาร์ ทีไรเจอฮอนี้แล้วมันแบบ มันไม่ได้อะนะช่องเรามันก็ต้องมีเหมือนเขาบ้างอะนะก็เลยจัดมานะครับเดี๋ยวรอรับชมได้เลยนะครับอาจจะมีการแบบขับฮอชนคนเล่นให้ทุกคนดูแน่นอนนะครับรอดูได้เลยฮาแน่นอนมาทุกคนเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับปืน Hades เนี่ยผมไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับชื่อปืนมันอาจจะเป็น Hades Hades ก็ได้นะครับหรือ Hades <laughs> โอเคปืน แอล เอ็ม จี กระบอกนี้นะครับบอกไว้เลยว่า damage ของมันเนี่ยอยู่ในระดับที่โอเคนะครับถ้าเทียบกับอัตราการลั่นกระสุนเนี่ยทุกคนคือเอาอธิบายง่ายๆนะครับ แอล เอ็ม จี มันจะมีบางกระบอกที่ damage มันค่อนข้างต่ำนะครับเหมือนกับ Chopper นะ Chopper เหมือนจะ ยี่สิบห้า หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วก็อัตราการลั่นกระสุนของมันเนี่ยมันจะสูงกว่าเนาะเดี๋ยวลองไปดูนะครับตอนนี้ damage อยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะครับอัตราการลั่น หกสิบหก เดี๋ยวลองดู Chopper ครับนี่เห็นไหมครับอัตราการลั่นกระสุนของ Chopper มันอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า แต่ว่า damage ของมันอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับข้อแตกต่างของมันก็คือว่าปืน Hades เนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ damage มันสูงครับอัตราการลั่นกระสุนของมันก็ค่อนข้างสูงแต่ว่ามันต้องไปเทียบกับของแต่งด้วยนะครับเดี๋ยวข้อดีข้อเสียเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องของปืนนี้แบบรูปแบบการเล่นจริงๆนะครับคือตอนนี้เนี่ยสังเกตง่ายๆก็คือว่ามันจะมีข้อดีตรงที่ damage กับอัตราการลั่นกระสุนแล้วก็ความคล่องตัวนะครับแต่มันจะมีข้อเสียของ แอล เอ็ม จี กระบอกนี้คือระยะ damage ผมไม่ได้เพิ่มมาเลยนะครับจริงๆมันก็มีอยู่นะของแต่งที่ช่วยเพิ่มหรือเปล่าความแม่นยำก็ถือว่าสูงนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูของแต่งกันเลยดีกว่าว่าผมแต่งอะไรไปบ้างเนาะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยระยะ damage เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะครับสำหรับ บี อาร์ เหมือนมันจะต้องมีระยะ damage นะครับถ้าปืนไม่มีของแต่งระยะ damage มันจะแย่เกินไปหรือเปล่านี่ครับระยะ damage ก็มีบวกสามสิบระยะ damage แล้วก็แรงดีดแนวนอนอันนี้น่าจะแต่งสำหรับ บี อาร์ นะครับแต่ว่าของแต่งของผมนะครับขอพูดไปตรงนี้เลยคือของแต่งเนี่ยผมได้ทำการลองมาโคตรเยอะครับผมสำหรับปืน Hades ผมลองมาจนแบบผมไม่รู้จะลองยังไงและแต่งแบบนั้นก็มีข้อเสียเยอะแต่งแบบนี้ก็มีข้อเสียเยอะอะไรประมาณนี้นะมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสมดุลนะครับของแต่งของมันเนี่ยหักล้างกันแบบมั่วมากๆนะครับถ้าสมมุติว่าอย่างที่ผมแบบอยากได้ระยะ damage ใช่ไหมแล้วก็อยากจะลบแรงดีดแนวนอนเนี่ยก็ใช้ของแต่งเจ้าตัวนี้นะครับแต่พอไปเล่น เอ็ม พี จริงๆแล้วเนี่ยความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งของมันลบไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือ แอล เอ็ม จี มันหนักอยู่แล้วอะเวลาเราเล็งยิงแล้วเนี่ยเหมือนเป้านิ่งเลยอะแทบจะไม่ขยับเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยโดนลูกซองตบง่ายนะครับผมก็เลยโหคิดแล้วคิดอีกของแต่งมันก็เลยมาเป็นอย่างตอนนี้นะครับผมได้ทำการซักซ้อมแล้วก็ลองแต่งมาแล้วเดี๋ยวผมจะไปพูดในห้องซ้อมให้ดูว่าทำไมผมถึงแต่งแบบนี้นะครับเอาล่ะอย่างแรกก็คือลำกล้องปืนนะครับผมลำกล้องปืนเนี่ยผมจะใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะครับมันเหมาะสำหรับ เอ็ม พี แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับถ้าไม่ใช้เจ้าตัวนี้ เอ็ม พี น่าจะไปยากครับถ้าไม่ได้ยิงกันในระยะใกล้นะครับถ้าอยากจะเล่นยิงแบบ แอล เอ็ม จี จริงๆนะครับยิงไกลๆเนี่ยก็น่าจะไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ของแต่งตัวนี้นะครับแต่ว่าผมอยากจะเล่นให้มันอยู่ในระดับที่ยิงระยะกลางได้ระยะใกล้ก็สู้ได้นะครับเพราะว่าผมแบบชินการเล่น Assault Rifle กับ เอส เอ็ม จี ไง แอล เอ็ม จี ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้เล่นนะครับเจ้าตัวลำกล้องปืนนี้เนี่ยก็จะได้ลบสิบสองระยะห่างการลั่นนะครับทำให้ปืนลั่นเร็วขึ้นครับเอาง่ายๆเนาะถ้าผมไม่ได้ใช้นะครับอัตราการลั่นมันก็อยู่ที่หกสิบห้าแต่ถ้าผมใช้นะครับก็ขึ้นมาหกสิบหกครับผมแล้วก็จะได้ damage ขึ้นมาอีกสองนะแต่ว่าขออธิบายตรงนี้เลยคือเราอาจจะดูในกราฟแล้วเนี่ยมันแบบดูเหมือนมันเพิ่มน้อยนะครับแต่พอใช้จริงๆแล้วมันเห็นผลชัดเจนนะครับต่อไปก็พานท้ายนะครับผมผมใช้เป็นเจ้าตัวนี้เป็นผมจะเพิ่มความ delay เมื่อวิ่งยิงเลยก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งครับผมเพราะว่าถ้าเราแบบเคลื่อนที่ขณะเล็งมันเร็วเนี่ยเราก็สามารถจุกได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีข้อเสียตรงที่ magazine ของมัน reload นานมากครับผมผมก็เลยต้องใช้เจ้าตัวนี้เพื่อที่ให้เราแบบยืดหยุ่นในการใช้งานนะครับผมแต่ก็จะทำให้ความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงเนี่ยแย่ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่บอกไว้เลยว่าเราไม่แบบผมยิงผมเล็งตลอดนะครับก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเนาะและต่อไปนะครับผมไม่ใช้ไม่ได้เลยก็คือเลเซอร์เจ้าตัวนี้นะครับคือมันไม่มี โอ ดับเบิลยู ซี เลเซอร์นะครับสำหรับปืนนี้เนาะมันจะเป็นเจ้า Aim Assist Laser นะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะลบ ยี่สิบ ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก็เล็งยิงมันจะแม่นขึ้นนะครับ เหตุผลที่ผมบวกเจ้าตัวนี้แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมันคือต่อจากนี้เว้ย คือใต้ลำกล้องปืนเนี่ยครับผมผมใช้เป็น cross bar นะครับ คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นด้ามจับไหนทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออผมจับให้ดูเลยนะทุกคนเห็นไหมน่าจะไม่เห็นนะครับ ก็เจ้าตัวนี้เลยครับคือด้ามจับของมันเวลาที่เรายิงก็เหมือนที่ทุกคนเห็นตอนรีวิว skin เมื่อกี้แล้วนะครับคือมันรูปแบบการจับการยิงเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะจะได้ระยะเวลาเล็งยิงแบบเร็วขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวกอีก ยี่สิบ ความเร็วในการเคลื่อนที่ขณะเล็งด้วยโอ้โหตบมือฮะของแต่งนี้ เอ็ม พี อีกแล้วผมต้องใช้ครับแต่ว่าจะเสียความแม่นยำเมื่อเล็งยิงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะเหมือนกันแล้วก็ต่อไปก็เป็น grip หลังนะครับ grip หลังอันนี้น่าจะให้แบบดันเพิ่มความเร็วในการเล็งยิงให้มันอีกนิดนึงนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะจัดบอกได้เลยว่าค่อนข้างดีเลยครับถ้าใช้เจ้าตัวนี้ก็ทำให้เราเล็งยิงได้ไวขึ้นนะครับรวมๆแล้วของแต่งอะไรของผมประมาณนี้เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูเลยละกันนะครับคือผมลองใช้แบบไม่มีด้ามจับอย่างที่ผมแต่งไปเมื่อกี้นะครับคือมันไม่ได้จับแบบนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้ด้ามจับที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับมันจะไม่ได้จับแบบนี้แล้วเวลาที่เราเล่นเนี่ยมันก็จะเล็งแบบปกตินะครับเหมือนที่เราเล่นปืนปกติเลยแต่ว่าข้อเสียคือถ้าผมไม่ใช้เจ้าตัวนั้นเนี่ยมันจะแบบเล็งยิงแล้วมันจะเดินช้าลงครับผมคือผมจะจุกแบบยิงจุกยิงจุกอะไรแบบเนี้ยคือมันช่วยได้เยอะนะครับคือของแต่งเจ้าตัวนี้เนี่ยแล้วก็ถ้าใครนะครับที่ไม่เคยเล่นปืนประเภทแบบนี้นะครับคือถ้าเล็งยิงแล้วมันเป็นแบบเนี้ยเห็นปะคือปกติแล้วปืนนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนดูปกติแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง แอล เค สองสี่ ให้ดูนะครับคือ แอล เค สองสี่ เวลาเราเล็งเนี่ยเห็นปะมันอยู่ตรงกลางปืนไงครับ คือเราก็เล่นแบบนี้มาตั้งแต่แรกๆแล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าหากว่าเราใช้แบบนี้เนี่ยมันจะไม่ชินครับเวลายิงมันก็เป็นแบบเนี้ยเห็นปะ เออมันก็ยิงแบบงงๆหน่อยอันนี้แหละเป็นข้อเสียที่ผมค่อนข้างที่จะปรับตัวได้ยากเหมือนกันนะครับคือผมก็ทำการซ้อมมาเยอะเหมือนกันกว่าที่ผมจะมากล้าสอนเล่นปืนนี้นะครับจริงๆแล้วผมไม่กล้าเลยเพราะมันยากมากนะครับและอย่างหนึ่งก็คือมันเล็งยิงเร็วครับทุกคนเห็นปะคือปั๊บยิงได้เลยอะปั๊บ ปั๊บถ้าแต่งแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่าศัตรูมาระยะใกล้ยังไงผมก็ไม่กลัวครับ เอส เอ็ม จี ก็มาเถอะครับบอกได้เลยว่าแรงจัดถ้าเจอผมแบบเล็งยิงเร็วแบบนี้นะครับและที่สำคัญก็คือมันเอ่อเคลื่อนที่เร็วครับมันสามารถเคลื่อนที่เร็วกว่าปืน แอล เอ็ม จี แบบอื่นๆเหมือนกันนะครับยิ่งเวลาเราซูมเนี่ยโอ้โหมันไปเร็วเหมือนกันนะครับดูดิกระโดดจุกได้เลยนะครับของแต่ที่ผมแต่งมาแต่ว่า ข้อดีของมันเลยนะครับผมขออธิบายตรงนี้เลยข้อดีเลยหนึ่งนะครับระยะ damage ของมันค่อนข้างยิงได้ไกลแล้วก็แรงนะครับแต่ว่าอาจจะยิงยากหน่อยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออัตราการลั่นกระสุนของมันเร็วครับผมถ้าใส่ของแต่งแบบผมเนาะอัตราการลั่นกระสุนเร็วก็คือมันยิงแบบเร็วอะครับกระสุนมันเข้าตัวเร็วก็ตายเร็วเท่านั้นอะไรประมาณนี้เนาะแล้วอย่างหนึ่งนะครับก็นี่ครับเห็นปะเวลาที่ซูมได้ใช้ของแต่งแบบนี้นะครับคือเราเห็นศัตรูรอบด้านเลยครับผมไม่จำเป็นต้องมีปืนมาบังหน้าจอเห็นปะคือมันอยู่แบบนี้เลยอะเวลาเรายิงยังเห็นกระสุนลอยไปเลยทุกคนดูดิ <laughs> ประมาณนี้นะครับข้อดีส่วนข้อเสียนะครับผมก็คือฝึกยากนิดหน่อยนะครับปรับตัวเนาะแล้วก็สองก็จะเป็นเรื่องของการ reload กระสุนครับค่อนข้างที่จะ reload นานมากนะครับและที่สำคัญก็คือเวลา reload กระสุนเนี่ย <laughs> เดินโคตรช้าครับผมดูดิแบบต้องนอนอย่างเดียวเลยอะต้องหามุมหลบนะครับผมข้อเสียที่สามก็คือเราค่อนข้างงงกับเป้านะครับงงกับเป้าแล้วก็เรื่องของกระสุนเนี่ยเราค่อนข้างงงถ้าผมลองยิงระยะไกลทุกคนลองสังเกตดูนะครับคือถ้ายิงไปแล้วเนี่ยเราเห็นกระสุนย้อยไปแบบเนี้ย เห็นปะเราจะค่อนข้างที่จะแบบ งงว่ากระสุนมันโดนจริงเปล่าวะคือกระสุนมันแทบจะไม่เห็นมันโดนจุดตรงกลางเป้าเลยแต่จริงๆมันหลอกนะทุกคนคือมันก็อยู่กลางเป้านั่นแหละเนี่ยเวลาเรายิงมันก็อยู่กลางเป้านั่นแหละทุกคน มันจะมีกระสุนบางนัดนะครับที่แบบฉลับออกไปนอกเป้านิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับคือมันแรงอยู่แล้วแล้วก็กระสุนมันเยอะนะครับอันนี้คือไม่ได้ใส่ magazine นะครับปกติถ้าใส่ magazine ก็เหมือนจะมีแปดสิบหรือร้อยนี่แหละครับแล้วก็ถ้าไม่ใส่มันก็อยู่ที่หกสิบห้านะครับข้อดีคือเราไม่ใส่ magazine magazine มันก็เยอะอยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของมันนะครับผมทุกคนประมาณนี้แหละและรูปแบบการเล่นนะครับผมบอกไว้เลยว่าผมยังไม่รู้ว่าผมจะสอนทุกคนเล่นยังไงกับปืนนี้เนาะทุกคนก็ลองแต่งแบบผมแล้วลองไปใช้ดูก่อนนะครับอาจจะแรกๆนะอาจจะแพ้บ่อยหน่อยนะครับเพราะว่ามันเล่นยากเนาะแต่ว่าถ้าฝึกมาแล้วเนี่ยเหมือนผมเนี่ยผมก็ฝึกมา สองสาม วันแล้วแหละผมก็พยายามเล่นดูเนาะจนสุดท้ายนะครับก็ very good ครับผมเล่นได้ครับค่อนข้างดีเลยโอเคป่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปลองลุยกันใน rank กันสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนไปลุยกันเลยดีกว่าครับเฮ้ยเพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่สามขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง เลือกแพ็ค สอง โอนเงิน สาม ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ ซี พี เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับผมมาฮะ ก็ได้ไป Domination น่าจะนานอยู่เลยครับรอบนี้ลองมาเล่นกันดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่า รุ่น ผมก็ได้ทำการฝึกซ้อมมาแต่ว่าเมื่อกี้นะครับมันก็มีการกระตุกช่วงนี้มีใครเป็นบ้างครับเกมกระตุกครับผม ผมใช้ iPhone สิบสอง Pro Max แล้วนะมันยังกระตุกอีกเหรอวะ รอสิบสามไม่ไหวแล้วเอ้ย เอ้ยสู้ลูกซองไม่ได้ว่ะทุกคนโอเคป่ะพยายามก่อนคือบอกไว้ก่อนนะครับคือมันก็เล่นยากนะครับเวลาเล็งยิงในระยะไกลก็ค่อนข้างที่จะงงอยู่แต่ว่าถ้าปรับตัวได้แล้วก็พอเล่นได้ครับแต่ว่า เตียบโอ้โห โอ้โหระยะนี้อย่างแรง โหยิ่งระยะกลางนี่คือแรงมากครับผมดูนะดูนะ แป๊บเดียวตายเออเราก็ตายเออ คือมันแรงมากทุกคนเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเวลาที่เรายิงในระยะกลาง อัตราการลั่นกระสุนยิ่งเร็วแล้วก็ damage ก็ยิ่งแรงไม่ต้องเล็งอันนี้ผมไม่ได้เล็งนะครับคือผมเจอลูกซองผมเล็งไม่ทันมันจุกเก่งเกินขออีกนิดนึง แล้วไงล่ะครับโอ้โห แรงจัดจัด บอกเลยว่าแรงจัดจัดตอนนี้จะแบกเพื่อนให้ดูครับ โดยที่ผมไม่ต้องไปเหยียบผมไม่เหยียบจุดผมก็ เอ็ม วี พี ได้ ไหนวะเฮ้ยโอ้โหมีดฟันเลยเว้ยเฮ้ย โหดเกินนึกว่าโซโล ไปครับเอาตอนนี้จุด A เพื่อนเหมือน <laughs> เพื่อนเรากำลังจะเอ้ย อย่านะอย่านะอย่านะอย่าห้าวนะแรงนะโอ้โหแรงจัดเฮ้ยเพื่อนนี่หว่า ข้อเสียคือ reload กระสุนครับผมต้องนอนครับ <laughs> เดินไม่ได้ครับ โอเคโอ้โห เดี๋ยวนะ จุด A เหมือนว่าจะเดินกันมา เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเห็นปะเหมือนมันวาร์ปเข้าไปในกำแพงหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้งงอันนี้งง รอบนี้ผมอาจจะ อ่าไม่ได้ตัดอะไรมากนะครับเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนดูแบบเรียวๆเลยเพราะว่าผมตั้งใจทำมากนะครับปืนนี้ ของแต่งกว่าจะได้ คือมันก็ยากอยู่โอเค ไหนต่อ ตอนนี้มันเอาทั้งจุด A จุด B เราไปไว้จุด A จุด C เลยว่ะอ่าเพื่อนเราเหยียบตรงนั้นเดี๋ยวผมพยายามไปเอา B ก่อนแล้วกันนะครับถ้าไม่มีใครเอา B มันมาเจาะไข่แดงเรา โอ้ย เยอะแบบนี้อยากเจออยากเจอครับโอ้โหสามคิวในแม็กเดียวกระสุนยังไม่หมดครับได้แปดตัวโอ้ไม่ใช่ได้อีกประมาณตัวหนึ่งครับเหลืออีกสิบหกนัดเนี่ยทุกคน เคลียร์เพื่อนก่อนอุ้ยเกือบ ไอตอนนี้จุด A ไม่รู้ว่าเพื่อนเราจะไปเอาโอเคเพื่อนเราได้จุด A ครับเขาเกิดจุด C กันพังก่อนพังก่อนพังก่อนมาดิ มาดิไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะโอเค ข้างหลังมาเฮ้ยหูลูกศรเอ้ยทำไมมันตายเร็วจังวะมันเจ็บหรือเปล่าโหอันนี้ผมยิงยังไม่ถึง สี่ห้า นัดเลยครับตายเฉย เฮ้ย เอาเพิ่งเกิดเหรอครับ <laughs> เพิ่งเกิดก็ตายได้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มาดิมาดิ นี่ timing ใครดีกว่ากันเนี่ยน้องโอเคจะโอ้โหเราได้สามจุดเลยว่ะเฮ้ยโอเคเดี๋ยวผมขอ เจาะมันอีกนิดนึงให้แต้มมันไม่ขึ้นนะครับโอเคแต่ Predator ผมยังไม่ใช้แล้วกันเพราะว่าแต้มของเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับเฮ้ยใกล้จะครบเจ็ดสิบห้าเลยครับ โอเค จุดเจ้าจุด A เหรอเพื่อน โหดเกิน โอเคครับผมราวแรกจบไปครับเป็นไงครับผมทุกคน <laughs> ปืนแรงไหมครับ ถือว่าแรงมากๆนะสำหรับผมคือปืนนี้มันแรงจริงๆครับแต่ว่า ถ้าได้ บี อาร์ เนี่ยก็น่าลองนะครับเดี๋ยวผมจะลองหาของแต่งใน บี อาร์ เนี่ยทุกคนก็ช่วยกันท้วงถามผมด้วยนะครับถ้าผมลืม <laughs> มันมีปืนที่ผมอยากจะทำเยอะมากในตอนนี้นะเอารอ sniper ใน เอ็ม พี ผมก็อยากจะลองนะครับแล้วก็อยากจะไปรีวิวเครื่องบินด้วยครับตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ครับ แต่ตอนนี้ขอ โอ้ยแรงจัด ซาบซ่านถึงใจอย่านะโอ้โหนัดเดียวตายแล้วนะ เฮ้ยผมได้ยินเสียง snipe เอ้ยลูกซองวะแถวไหนวะ ไม่ได้หยองหรอก ไหนวะ เสียงเท้าแบบหมุนรอบตัวแต่หาไม่เจอครับ ไหนวะ ไปนู่นนู่นนู่นซ้ายมือครับแต่ว่ามันถือมีดมาอยู่ขอบอ่ะ เอ้า โอ้โห จบแล้วโดนทิปไม้ครับผมไม่ได้ใส่ perk เฮ้ยชิบหายละ กดไปก่อนเลยแล้วกันช่างมันนะ <laughs> กดไปแล้วยกเลิกไม่ได้ฮะตัวนี้ผมน่าจะยิงตั้งแต่เมื่อกี้ ปั๊บ ปั๊บโอ้โหใช้ Predator skill ด้วยครับ แล้วไงล่ะจ๊ะขอยิงดิ โอ้โหเดี๋ยวนี้โล่ buff ขึ้นมายิงพังยากมากครับที่ไม่ใช้ระเบิดกับกระหน่ำช่วยกันยิงเนี่ย เฮ้ยขวามือ เฮ้ยอย่านะอย่านะ อย่านะโอ้ยติดติดติดแต่เรื่องเราน้อยมาไหวปะวะเฮ้ย ไหวดิครับทำไมอะโหของมันแรงเอ้ยขวาโอ้โห คีคิวนายนัดเดียวแตก <laughs> เลือดน้อยเกิน โอเคตอนนี้จุด B เรายังไม่ได้เลยครับช่วยกันเหยียบก่อนปาเพื่อนเฮ้ย เออช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยเอ้ยซ้ายมือโอ้โห โฮเกอร์อย่างเอา โฮเกอร์ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ โอเคเราได้โอ้โหจุด A กับจุด C มันเก็บไปหมดเลยว่ะ โอ้ความแรงเวลาที่แบบว่าเรายิงในระยะกลางเนี่ยมันแรงมากจริงครับทุกคน ผมอย่างชอบเลย ปั๊บเอ้ยลูกซองโอ้ไม่ใช่โฮเกอร์เอ้ยอะไรวะผมโดนอ๋อบริษัทเนี่ยครับอย่าไปหยองจุด A และจุด C แล้วยังไงล่ะครับ คือด่านนี้บอกไว้เลยว่าอ้อมไปดักอ่าเล่นบ้านคนอื่นเจาะไข่แดงอะไรแบบนี้ง่ายนะครับในด่านเนี้ยเฮ้ยโอ้โห แต่ข้อเสียก็คือสู้ลูกซองไม่ได้หรอกครับ <laughs> ถ้ามันยิง มาเด้มาเด้ลูกซองยิงไม่โดนก็แค่นั้นแหละครับ อย่างเอาขอหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน ผมฝึกมาดี นักธนูแห่งอนาคต <laughs> ยิงโดนทุกดอกครับ เฮ้ยนุ่นยิงโดนนะระวังนะยิงโดนนะ โอเคเหลืออีกนัดเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าเหลืออีกสามนัด อย่านะครับ มีหรือเปล่าปั๊มไม่มีเหลืออีกนัดเดียวครับสุดท้าย นัดสุดท้ายยิงใครดี เฮ้ยเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ไม่ยิงผมเว้ยมันไม่เห็นวะ <laughs> โอเค เรียบร้อยครับโหสายแบกตัวจริงครับ นี่แหละโอ้โหเก็บคิวให้เยอะ โหสามสิบหกคิว เอาเรื่องเพื่อนยังไม่ได้ครึ่งผมเลยครับตอนนี้ผมไปสายยิงไงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่สายเหยียบ ให้เพื่อนเราเป็นหน้าที่เหยียบก่อนละกันตอนนี้ อุ้ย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 โอ้โห อะไรวะเนี่ย จบแล้วโดน เอส เอ็ม จี ตกครับ นึกว่าลูกซองเมื่อกี้ ช่วงนี้ลูกซองเยอะมากครับผมลูกซองแบบโหคนเล่นกระหน่ำ <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำเลย ลูกซองเยอะจริง เฮ้ยแน่อย่าดีกว่าน้องนี่ไง เชิงมันได้ครับโหเขาจะเหยียบจุดไปแค่ไหนก็ช่างนะครับแต่แต้มของเราแบบนำโด่งแน่ตอนเนี้ย สักสี่สิบคิวจะถึงไหมเนี่ย โอเคเฮ้ย อะไรโอ้ฆ่าตัวตายเฉย โถ่เพื่อน เอ่อ reload กระสุนอย่างนานครับข้อเสียมันอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ย ลูกซองเหรอจ๊ะยิงไม่ทันก็ตายนะนี่ล่ะ เฮ้ย ลูกซองอีกแล้วตัวนี้กี่รอบแล้ววะเนี่ยเฮ้ย โอ้จบแล้วโอเคทุกคนก็ชนะไปที่เรียบร้อยนะครับน่าจะสามสิบ สามสิบเก้าคิวป่ะ โหทุกคนครับเอาเรื่อง <laughs> แรงป่ะลองไปใช้ตามกันได้นะครับเดี๋ยวถ้าใครลองใช้ตามแล้วมันดีจริงๆเนี่ยทุกคนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะแล้วถ้าใน บี อาร์ นะครับเดี๋ยวรอรับชมได้เลย บี อาร์ ผมจัดให้ทุกคนแน่ครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใน อี พี หน้าเดี๋ยวขอไปซ้อม บี อาร์ สักพักหนึ่งนะครับ Let's go.